เราคือสร้างคุกขึ้นมาจริงๆในแบบกลางกรุงเทพอะ
โหมัน detail มันชัดมากก็ใส่ character เข้าไปในห้องขัง
It's beyond my expectations พูดภาษาอังกฤษเพื่อ interface คุกใน
ครับ
ClaireBell มันเป็นคุกในจินตนาการของพวกเรา มันไม่ได้เป็นคุกที่เป็นของจริงอะดูจากสีชุดสีทุกอย่างอะไรเงี้ยคนในคุกก็ทำสีผม
ครับ อืม อืม
คนในคุกก็มี
ครับ
การแต่งหน้าเนาะ คือมันเป็นจินตนาการขึ้นมาหมดเลยอะค่ะ
อืม
ก็เลยแบบการที่สร้างคุกเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็เป็น first option และเป็น option เดียวของเรา
ก็ตอนแรกที่ได้โจทย์มาจากทางพี่ใหม่พี่เต๋อเนาะตอนที่ได้อ่านบทอะไรเงี้ย ทางทีมก็เลยลองจินตนาการภาพว่าคุกเรามันจะเป็นยังไงเพราะมันจากตัวบทหรือจากตัว เนื้อเรื่องอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่คุกของแบบที่เราเห็นในประเทศไทยเนาะตามปกติ
พอเราทำยูริอะครับสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากๆเลยคือความรักแล้วก็เวลาเราเห็นแล้วต้องรู้สึกแบบเหมือนสบายใจกับคู่นี้ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปถ่ายคุกจริงหรืออะไรเงี้ยเราจะสร้าง moment ตรงนี้ได้ยากมากเพราะว่าคุกจริงมันก็มีสภาวะเป็นคุกอะเนาะทีนี้ในบทที่เราเขียนต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะมี moment ของกันและกันอยู่เยอะมากครับแล้วก็บางสิ่งอะ มันไปหาในคุกจริงไม่ได้แน่ๆเช่นแบบ เรือนเพาะชำที่ปลูกกุหลาบหรือเป็นแบบ ห้องน้ำเก่าที่ถูกทิ้งไว้แล้วก็เป็นช่วงเวลาของคนสองคนอ่ะ
มีเตียงอยู่ในห้องนั้น
มันไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้
มีแมวโผล่เข้ามาอยู่ในนั้นแล้วแอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ ครับ ใช่
การมีคุกที่เราสร้างขึ้นมามันจะทำให้เรื่องนี้มันกลมขึ้นเพราะว่ามันมีความ เป็น character ของตัวเอง
ครั้งแรกที่เข้าไปนะครับคือเข้าไปเห็นมันจะมี part ต่างๆก็จะมี part ที่มันเป็น part ที่เป็นส่วนห้องขังด้านในแล้วก็จะมี part ที่เป็นเรือนเพาะชำห้องน้ำเก่าห้องน้ำใหม่ แล้วก็จะมี part ข้างนอกที่เป็นคุกจริงแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมชอบคือพอผมเข้าไปปุ๊บ
ห้อง
โหมัน detail มันชัดมากว่าห้องขังแต่ละห้องอ่ะ เป็นห้องของใครอ่ะ
คือเราเห็นเซตบ่อยมากจนเรารู้สึกว่าเหมือนเราเคยชินกับเซตเนี้ยแต่พอเราพาเพื่อนพาคนที่เราแบบทำงานมาบอกเฮ้ยมาเที่ยวกองเราไหมแล้วพอเขาเข้ามาทุกคนมี
อืม อืม
react ที่แบบ โห ทำขนาดนี้เลยเหรอแล้วเราแบบ
ใช่ ใช่
อ๋อ yeah ใช่เราทำขนาดนี้เลยแต่ที่จริงคือเราแบบเราเห็นมันทุกวันจนเราชินแล้วไง
ครับ อืม
เพราะเราไปกองเกือบทุกวันเราก็จะแบบ มันก็คุกอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอคนอื่นเข้ามามันจะแบบ
อืม
เก็บไว้ให้หมดเลยนะผนังกรงเก็บไว้หมดเลยนะเนี่ยโหนี่เอาไปใช้ต่อได้หมดเลยนะอะไรเงี้ย
จริงๆอะอยากเก็บเซตไว้ด้วยซ้ำแล้วเปิดให้คนเข้าไปเดินเล่น
ให้แฟนคลับเข้ามาแต่ว่า
แต่มันต้องรื้อทิ้งเลยใน
แต่ไม่ได้ใช่เพราะเราเช่าโกดังเอาไว้แล้วโกดังเขาแบบงบมันมีงบประมาณอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราของเราก็พยายาม
วันสองวันก็ ใช่
save ให้ได้มากที่สุดก็เลยบอกงั้นรื้อเลย
อืม
รู้สึกไงบ้างคะกับการที่เรามีเซตยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้
รู้สึกดีนะ รู้สึกว่ามันเป็นแบบ ปกติเราเวลาเราไปอยู่ในเซตที่มันแบบอลังการเรารู้สึกว่าเฮ้ยตื่นเต้นในฐานะนักแสดงอะแต่พอครั้งนี้พอเราต้องมาทำเองมันก็เป็นความตื่นเต้นอีกแบบนึงว่าเฮ้ยเซตมันแบบดีขนาดนี้เราต้องทำซีรีส์ออกมาให้แบบให้ดีเทียบเท่ากับแบบทุกๆอย่างคุณภาพที่เราทำ
เป็นคุกที่น่ารักอ่ะ น่ารักมาก ใช่
มีเขียนด้วยนะโคตรสมจริงอ่ะ
อุ้ยอันนี้ใครเป็นนางเสือ นางเสือแม่สาวแม่เสือสาว แม่เสือ หรือจะเป็นดีดี้
อุ้ยไม่ใช่นะคะ
อ้าวเหรอ
เราสร้างเป็น 3D ขึ้นมาแล้วก็ทำโมเดลด้วย ถ้าไปถ่ายจริงเราก็ไปมา ก็ไปเก็บ detail เล็กๆน้อยๆมาแบบว่าการทำประตูการทำ detail หมุดต่างๆที่จะใช้อะไรเงี้ย
texture ของผนังอะไรเงี้ยที่พี่จีนค่อนข้างแบบ อยากให้ใส่ detail ตรงนั้นมากๆเช่นห้องแคร์ห้องเบลอะไรเงี้ยค่ะที่อยากให้เห็นความแตกต่างเนาะนักโทษเก่านักโทษใหม่
ข้างๆก็จะเป็นท่อหมดเลย หมายถึงว่าประตูอื่น
ใช่ประตูอื่นก็หลอกๆงอๆได้ แต่ประตูห้องจริงก็จะเป็นเหล็กเข้ามาเป็นอันนี้เป็นโซนขังเดี่ยว
อุ้ยน่ากลัวมาก ไหนลองเข้า
โอ้มีห้องน้ำฉันว่าแบบอันนี้
ตายแน่
นี่ชีเสิร์ฟ
คือคุกของจริง แล้วก็ตื่นเต้นว่าใช่ถ้าเราได้เข้า เราน่าจะแบบอินมากๆ
จะถ่ายเป็นห้องน้ำเก่ากับห้องน้ำใหม่ ตอนนี้ทำห้องน้ำใหม่อยู่
เป็นการเซ็ตทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีชั้นหนังสือ มีหนังสือ หลาย ๆ ประเภท หนังสือการ์ตูน หนังสือปลูกผักการเกษตร กฎหมายความรู้ทั่วไป มีหมดเลยนะคะ และในห้องนี้มันก็เป็นห้องที่แบบทุกคนถ้าได้ดูClaireBell ก็จะรู้ว่าเป็นเหมือนแบบ เป็นห้องเอาไว้ส่งสินค้าค่ะ
ไหนๆเราจะสร้างคุกในจินตนาการเราแล้วเนี่ยชุดนักโทษก็ไม่ควรจะเป็นชุดนักโทษที่มันมีอยู่จริงอะไรเงี้ยเป็นชุดนักโทษในแบบจินตนาการในแบบ
Yes.
ของเราให้มันเข้ากับ mood and tone ของคุกด้วย แล้วก็น้องใหม่ก็ด้วยความที่เขามีหัวทางแฟชั่นอยู่แล้วพี่ไม่ค่อยมีไง
ใหม่คิดพล็อตมาคิดเรื่องราวมาปุ๊บภาพมันชัดมากอะในหัวใหม่อะว่าแบบมันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม
แล้วใหม่ก็ follow ในสิ่งที่ใหม่เชื่อ แล้วก็เป็นอย่างนั้นมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
ครับ แล้วก็ใช่ฝั่ง
ใช่ค่ะ
production เขาก็ดีไซน์มาเพิ่มว่าแบบ เออชุดเป็นสีนี้ก็จริงแต่ตัวละครแต่ละตัวก็จะมีวิธีการใส่แตกต่างกันบางคนพับแขนบางคนเอาเสื้อนอกออกบางคน
อันนั้นก็คือการแบบ
ใช่ครับเลย
การพัฒนาของทีมที่ดีมากๆเลยค่ะ
อืม ใช่
เอาไปต่อยอดจากที่พี่คิดว่าแบบพี่อยากได้แค่นี้อะไรเงี้ยแต่ว่าทีมงานก็ไปต่อยอดเพิ่มก็ถือว่าแบบ
อืม ครับ อืม
ปัง
สิ่งที่เราต้องการที่สุดก็คือ aesthetic ที่มันมีความ clean ขึ้น มีความ ให้ color palette มันเข้ากับตัวเรื่องมากขึ้นนะฮะ เพราะว่าเหมือนนักโทษในเรื่องเราก็จะเป็นการใส่เสื้อสีมิ้นท์เนาะ เราก็เลยต้องหา backdrop ที่มันจะทำให้เสื้อของนักโทษเนี่ยมันดูเด่นขึ้นมา หรือมันดูมี character ของมัน วิธีการ execute ของเราก็จะมีความเราใช้การ handheld เนาะเป็นวิธีหลักของการ execute shot เนื่องจากหลาย ๆ เรื่องเลย แต่ว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดคืออยากให้คนดูได้รู้สึกถึงความ real ของการแสดงของน้อง ๆ และรุ่นใหญ่ผสมกันเนาะก็คือรู้สึกว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่จะทำให้คนดู invest กับซีรีส์เรื่องนี้มากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเป็นการcover การแสดงที่สมควรมากที่สุดสำหรับเรื่อง ClaireBell ครับจากการดูบทมา ก็เลยคิดว่าเนี่ย พระเอกของเราคือการถ่าย cinematography แล้วก็เป็น set design ที่รู้สึกว่าเป็นจุดหลักของ production ที่ทางทีมค่อนข้างภูมิใจนำเสนอมาก ๆ ครับ
คือเห็นครั้งแรกคือว่า น้ำตาคลอนิดนึงสวยเลย
ค่ะลลิตาเพียรมาศค่ะ 8048 นะคะ ก็ ไปซื้อกันได้นะคะ เลขนี้หนูรับรองว่าถูกแน่นอน
หวังว่าคนดูจะตอบสนองกับมันเหมือนที่ทางทีมรู้สึกกับชิ้นงานชิ้นนี้ครับเพราะพวกเราก็ภูมิใจกันมากเนาะทั้งทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคน แบบอินกับเรื่องนี้มากถ้าได้เห็น ในคลิปน่าจะมีเนาะแบบคนตั้งใจทำงานทุกอย่างเรา craft เราตั้งใจให้ทุกอย่างออกมาแบบดีที่สุดที่เราทำได้กับข้อจำกัดเรื่องเวลาเรื่องทุกอย่างอะเนาะเรารู้สึกว่า เนี่ยแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ทีมสามารถทำออกมาได้ฮะ
You're my starlight, shine bright แม้ในคืนที่ไม่มีดาว เปลี่ยนโลกนี้ที่ดูเหมือนมันช่างว่าง เปล่าให้ฉันเห็นว่ารักเป็นอย่างไร My starlight, you're my life แค่เธอกอดฉันไว้
โปรเจกต์เนี้ย ถ้าให้ใหม่ตีนะก็ เกือบ40ล้าน ใช่
30กว่า
30กว่า30กว่าเกือบ40
ตกใจมากเลยตอนแรกอะ
แต่มันก็เป็นสิ่งที่พวกเราอยากจะทำด้วยไม่เชื่อว่าโปรเจกต์อันอื่นก็มีเยอะกว่านี้ 90ล้าน100ล้านก็ว่าไปแต่สำหรับโปรเจกต์แรกสำหรับมือใหม่อย่างเราอะไรเงี้ยและการที่เราเอาเงินของเรามาลงทุนกันเอง
ใช่ ครับ อืม ใช่ ครับ ครับ
โดยที่ไม่ได้มี partner เลยมันก็เลยแบบ
อืม
มันก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงมากๆแล้วก็เป็นโปรเจกต์แรกของเราด้วยเราก็เลยแบบอยากจะใส่เต็มค่ะก็
อืม
ถือว่าขอให้แฟนๆสนับสนุนด้วยนะคะ
ครับ
พี่ใหม่จะได้คืนทุน
เนาะ
ไม่ว่าตรงนี้มืดมนเท่าไร ก็เหมือนยังมีดวงดาว